มาในเบรกที่สองนี้นะคะ พูดคุยกันในมุมของผู้ประกอบการธุรกิจต่างๆ ในมุมของนายจ้างด้วยนะคะ จากอุตสาหกรรมของประเทศไทยค่ะ คุณธนิตโสรัตน์นะคะ มีให้ความเห็นในหลาย ๆ เรื่องทั้งพรกเงินกู้ เจ็ดแสนล้านบาทรวมถึงการกระจายฉีดวัคซีนของรัฐบาลด้วยนะคะ ตอนนี้การเข้าถึงซอฟท์โลนต่าง ๆ เป็นยังไงบ้างในมุมของผู้ประกอบการนะคะ วันนี้ได้รับเกียรติพูดคุยกันกับคุณธนิตโสรัตน์นะคะ รองประธานสภาองค์การนายจ้าง ผู้ประกอบการค้าและอุตสาหกรรมไทย หรืออีคอนไทยนะคะ อยู่ในสายกับเราแล้ว สวัสดีค่ะ คุณธนิตคะ
สวัสดีครับคุณรุ่งนภานะครับ
ค่ะค่ะ วันนี้สถานการณ์เราเราคุยกันในมุมของนายจ้างผู้ประกอบการกันใช่ไหมคะวันนี้
ก็นายจ้างกับลูกจ้างแยกกันไม่ได้อยู่แล้ว
อืมค่ะ งั้นภาพโดยรวมของการจ้างงานหรือว่าลูกจ้างนายจ้างเป็นยังไงบ้างคะณตอนนี้
นะครับ ก็เอาไตรมาสไตรมาสแรกแล้วกันนะครับเพราะว่าเมษาก็ยังไม่ออก
ค่ะ ค่ะ
ตัวเลขก็ยังไม่ออกนะไตรมาสแรกเนี่ยก็น่าน่าสังเกตนะแรงงานเราคนเราคือเดือนที่เดือนมีนาคมนะครับ
ค่ะ
เปรียบเทียบกับช่วงเดียวกันของปี
ปีที่แล้วปีหกสามค่ะ
ที่แล้วเนี่ย ใช่ใช่คนหายไปแรงงานคนที่มีงานทำมาพูดง่ายๆหายไปล้านกว่าคน
อืม ค่ะ
นะหายไปล้านกว่าคน
ค่ะ
นะครับหายไปหนึ่งจุดเอาเอาอย่างนี้ดีกว่าเทียบกันง่ายๆเนี่ยนะเอาเอาที่เดือนธันวาคมเลยละกันสั้นๆเลย
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
นะปีปลายปีที่แล้วสามเดือนผ่านมาเนี่ยจากที่เรามีคนทำงาน สามสิบแปดจุดเจ็ดหก ล้านคนเนี่ยนะ
ค่ะ
เหลือ สามสิบเจ็ดจุดห้าแปด ล้านคน
อืม
ลบกันมันหายไปประมาณล้านล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นคน
ค่ะ
คนที่มีงานทำนะ
อืม
นะอันนี้ก็แล้วก็อันนี้เป็นตัวเลขของราชการเลยนะของสำนักงานสถิติแห่งชาติที่เขาสำรวจล่าสุดเลยเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คราวนี้เปอร์เซ็นต์การว่างงานของเราเนี่ยก็ สองเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าสูงนะนะครับเทียบจากธันวาคมเนี่ยคราวนี้เรามาอีกตัวหนึ่งก็จำนวนคนว่างงานของเราเนี่ยเอ่อที่ยอมรับกันก็คือมีสัก
อืม
เจ็ดแสนห้าหมื่น กว่าคน เจ็ดแสนห้าหมื่นแปดพัน คน
ค่ะ
นะแต่เขาบอกว่ามันยังมีอันนี้ของราชการเองนะเขายังบอกว่ามีอีกสักเจ็ดเกือบแปดแสนคนเนี่ยไม่มีงานทำแต่ว่าเขามีงานประจำแต่ไม่ได้สตางค์อันนี้เขาเขาเขา
ค่ะ อืม
ยังไงเดียวก็ก็ จัดเป็นคนมีงานทำ
Live without pay เหรอคะ Live without pay เอ่อรักษาสถานะไว้อืม
เออเออ เออ without pay เอ่อมีงานประจำอาจจะมันไม่จำเป็นต้อง without pay หมายความว่าคุณเคยทำงานแล้วเนี่ยพอตกงานแล้วคุณก็ไปช่วยงานบ้านไปอยู่เกษตรกรไปแล้วก็แล้วแต่เนี่ย
อืม อ๋ออ๋ออ๋อค่ะ
มีงานทำอ่ะว่าหรือช่วยแม่ช่วยอะไรอยู่ที่บ้านทำงานบ้านอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้สตางค์เนี่ย
ค่ะ อืมอืมอืมอม อ๋อค่ะ
เกือบแปดแสนคน
โอ้ ค่ะ
แต่เขานิยามด้วยนิยามของเราเนี่ยนะนิยามการว่างงานทำให้พวกเนี้ยกลายเป็นคนมีงานทำไง
อ๋อ ค่ะ
ที่น่าสังเกตคือ มีแรงงานที่เรียกว่าแรงงานว่างงานแฝง คือเหมือนว่างงานเนี่ย
อืม ค่ะ
สี่ล้านกว่าคนนะเยอะนะสี่ล้านสามแสนคนเนี่ย
โอ้ ว่างงานแฝงใช่ไหมคะ
ถือว่าเยอะนะ คือคือ คือเป็นการที่เขาสำรวจนะ
ค่ะ
เขาสำนักสถิติแห่งชาติก็ไปสำรวจพบว่าคนที่ ทำงานใน ในหนึ่งวันเนี่ยมี น้อยกว่าสี่ชั่วโมง
ค่ะ
นะน้อยกว่าสี่ชั่วโมง นะครับวันหนึ่งมันต้องทำแปดชั่วโมง
ค่ะ
นะเขาก็ถือว่าพวกนี้เป็นเสมือนว่างงาน
อืม อืม
นะตัวเลขก็ไม่ใช่น้อยนะ
ๆ ค่ะ
สี่ล้านสามแสนกว่าคน ก็เทียบกับตอนเดือนธันวาคมก็สองล้านกว่าคน
ค่ะ
แต่ตอนนั้นพีคสูงๆเนี่ยปีที่แล้วตอน ตอนขณะเนี้ยปีที่แล้วเนี่ยอันนั้นนะเข้าไปเกือบห้าล้านคน
ระลอก อ๋อ ระลอกแรกเลยใช่ไหมคะที่เกิดการล็อกดาวน์เมือง
อ่าระลอกแรกเนี่ยเออใช่
เศรษฐกิจต่างๆ ชะงักไปเลยณตอนนั้น
อ่าสถานการณ์ว่างสถานการณ์แรงการจ้างงานเดือนมีนาคมเนี่ย นะ
ค่ะ
เออไม่ไม่ค่อยดีนะ
ค่ะ
นะครับต้องบอกงี้นะเออแรงงานประกันสังคมก็ก็ยังลดลงต่อเนื่อง
อืม
นะแรงงานประกันสังคมเนี่ย นึกภาพเอาแล้วกันนะในช่วง เอาช่วง เอาช่วง ก่อนระบาดนะนะกับ
ก่อนระบาดระลอกที่สามเนี่ยเหรอคะ
ก่อนระบาดปีที่แล้วอ่ามกราปีที่แล้วเนี่ยก่อนระบาดกับวันนี้เนี่ยคนหายไป
อ๋อค่ะค่ะ
ห้าแสนหกห้าแสนห้าแสนห้าแสนห้าหมื่นคนนะ
อืม
คนในระบบประกันสังคม
ค่ะ
นะจาก สิบเอ็ดจุดหก ล้านคนหรือ สิบเอ็ด ล้านคนนิดๆนะ
ค่ะ
นะ อันนี้มันก็แล้วมันก็สะท้อนเรื่องคนถูกเลิกจ้างก็ยังสูงขึ้นนะ
อืม
นะครับในรอบสามเดือนเนี่ยนะคุณถูกเลิกจ้างก็ยังสูงขึ้นอะไรต่างๆเนี่ยตัวเลขมันมันมันเป็นนัยยะกำลังบอกว่า
ค่ะ
เออตลาดแรงงานก็ยังไม่ค่อยสู้ดีคุณสังเกตไหมไปไหนรถว่างหมด
<chuckles> มี work from home ก็เยอะ
เหมือนกับ เป็นวันหยุดอ่ะ
คนก็หลั่งไหลกลับภูมิลำเนาก็ไม่น้อยนะคะ
ใช่แล้ว ใช่ใช่นี่นี่ข้อมูลเดือนมีนานะเพราะว่าเมษาพฤษภาจะมากกว่านี้
ค่ะ น่าจะหนักหนากว่านี้
เพราะว่าไอ้ระลอกสามมันมาตอนเมษาจำได้ไหมหลังสงกรานต์
ค่ะ ค่ะค่ะ
ไอ้นี่เป็นข้อมูลที่เขาเก็บตอน ตอนมีนาคม
ณ ณ ก่อนเมษาเนาะอืม
ใช่ใช่เพราะเดี๋ยวนี้ข้อมูลเขาจะไม่เก็บทุกเดือนนะเขาจะเก็บเป็นไตรมาส
อ๋อค่ะ
ไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองก็ต้องไปเห็นนู่นละมิถุนา
ค่ะ ค่ะ แล้วค่ะ
นะครับ
แล้ว ณ ตอนนี้ค่ะ คุณธนิตคะ มันมีธุรกิจที่ ที่ อ่า ปิดไปก็ ก็มีไม่น้อยละค่ะ ก็ปิดไป แต่ว่าตัวเลขของผู้ประกอบการที่จดทะเบียนตั้งบริษัทใหม่ ก็ ก็มีขึ้นด้วยอยู่ไหมคะ
อ๋อแน่นอนฮะเพราะว่าคนมันคนก็ คนก็ต้องทำอาชีพเพิ่มขึ้นนะมันก็เพิ่มขึ้นผมจำตัวเลขไม่ได้ก็เพิ่มขึ้นแต่ตัวเลขที่ปิดไปก็เยอะแต่ทีนี้ไอ้ตัวเลขเปิดกับปิดนี่ต้องเข้าใจก่อนนะเวลาคุณจะทำธุรกิจเนี่ยคุณต้องไปจดทะเบียน
ค่ะ อืม
ไม่งั้นคุณมันมีพองพอพงดยี่เอ๊ะ
ค่ะ
อะไรอ่ะไอ้ภาษีมูลค่าเพิ่มคุณต้องจดแต่ไม่งั้นผิดกฎหมาย
อืมอืมอืม ค่ะ
แต่ตอนเลิกเนี่ยมันไม่ได้จดเลิกง่ายๆนะคุณลุงนภา
อ๋อ เพราะฉะนั้นตัวเลขมันก็จะยังไม่เบ็ดเสร็จใช่ไหมคะค่ะ
คุณ ถ้าคุณคิดจะเลิกธุรกิจเนี่ยวันนี้คุณจะเจ๊งหรือเลิกแล้วแล้วแต่เนี่ย เออคุณต้องไปยื่นจดทะเบียนยื่นจดเลิกนะ
ค่ะ ค่ะ ขอเลิกกิจการ
แล้วก็ต้องชำระบัญชี
อืม
ห้าปี
อืม ในระยะเวลาห้าปี
ต้องส่งบัญชีก็ห้าปี
ค่ะ
ก็ส่งงบการเงินน่ะเป็นศูนย์ก็ต้องส่งคุณจะเลิกจ้างได้ไอ้คุณถึงจะปิดกิจการได้
อืม อืม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่เนี่ย เวลาเขาเลิกก็เลิกไปเฉยๆอ่ะ
ค่ะ
เห็นไหมฮะเลิกไปเฉยๆมันจดจดเลิกที่จดยากนะต้องชำระบัญชีนะสรรพากรต้องมาตรวจ
ค่ะ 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 อืม
บัญชีย้อนหลังออดิตบางทีเสียภาษีย้อนหลังอีก
ค่ะ
นะอันนี้ต้องเข้าใจว่าเวลา เปิดกิจการเนี่ยมันต้องไปแจ้งจดแต่เวลาเลิกเนี่ยเขาก็จะเงียบๆกัน
อืม อืม ๆ ค่ะ
ครับ
ตัวเลขการจ้างงานสถานการณ์แบบนี้อ่ะภาคการท่องเที่ยวเขาก็บอกออกมาแล้วล่ะของเขาน่าจะฟื้นขึ้นมาได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แล้วอุตสาหกรรมอื่นๆล่ะคะ ภาคธุรกิจอื่นๆ sector อื่นๆ เป็นยังไงบ้างคะ
หกเก้าเหรอก็ผมว่าจะ เก้านี่นี่มันหกสี่นะ
ใช่ๆ ก็อีกห้าปีอะค่ะ
ก็ ห้าปีนี่มันจะเหลือเหรอ
<laughs> นั่นน่ะสิมันจะเหลืออยู่มากน้อยแค่ไหนก็ไม่รู้นะคะ
นะ ผมคิดว่าถ้าเรามองโลกในแง่ดีเนี่ยวัคซีนเนี่ยมันมันคือคำตอบแต่สำหรับเมืองไทยมันยังไม่ตอบ
อืม อืมๆ
ยังไม่ <laughs> มัน
ค่ะอ่ะยังไงคะท่านท่านนายกเห็นบอกว่า
นะ หมอก็ไม่พร้อมคนก็ไม่คนพร้อมแล้วตอนนี้หมอไม่ค่อยพร้อม
เห็น เห็นท่านนายกบอกว่ามีการปรับกลยุทธ์การกระจายวัคซีนตามพื้นที่เสี่ยงแล้วนะคะ เมื่อวานท่านก็ประชุมกับทีมเศรษฐกิจอยู่
ก็นี่ไง เออก็ก็เห็นข่าวเหมือนกันเห็นกันก็มีข่าวว่าวัคซีนมันมาช้าไง
<laughs> อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
เออวัคซีนมาช้ากว่ากำหนดล่ามาล่าช้ากว่ากำหนดเนี่ย
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นปัญหาของโครงสร้างประเทศไทยนะ
อืม
เราเราอาจจะประมาทไปนิดนึงรอบแรกเราทำได้ดีจนชาวโลกเขาชมพอรอบหลังเนี่ย
ค่ะ ไปไม่เป็นเลยค่ะ
นะ ผมว่าเราเออพูดกันตรงๆใช่สับไม่ดีเราไปไปไม่เป็นเลยนะ
ค่ะ ไปไม่เป็น เมาหมัดเลยนะ โดนไประลอกที่สามเนี่ย
ใช่ นะอย่างตอนเนี้ยอย่างผมเองเนี่ยเขาคุณอนุทินรัฐมนตรีเขาบอกว่าเออสถานประกอบการเนี่ยนะคุณไปไปแจ้งเลยนะเดี๋ยวจะมาฉีดให้ตามสถานประกอบการแต่คุณต้องออกตังเองนะไอ้ค่าหมอผมก็ไปยื่นรายแรกๆเลยยื่นที่
ค่ะ อืมอืมอืม ค่ะ อ๋อ
อธิบดี
ค่ะที่กลุ่ม
หน้าห้องอธิบดีเลยกรมไอ้กรมไอ้
ค่ะที่กลุ่มเอกชนรวมตัวกันไปใช่ไหมคะ แจ้งความจำนงว่าจะเอาวัคซีนเท่าไหร่
ใช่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 เนี่ยผมบริษัทผมก็รวมไปเลยสองสามบริษัทเนี่ยนะ
ค่ะ เป็นไงคะตอนนี้
ก็ยื่นไปหน้าห้องอธิบดีกรมโรคติดต่อเลยก็ ก็แบ๊ะๆนะเขาก็รับเรื่องนะมีให้เบอร์แฟกซ์เบอร์อะไรแต่ก็ถามว่าเมื่อไหร่ก็แบ๊ะๆขณะเดียวกันเนี่ยผมก็ประสานไปยังโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งที่เรามี
ค่ะ อืมอืม เออก็ยังไม่มีคำตอบ
connection เนี่ยมาตรวจโรคประจำปีพนักงานเราเนี่ยบอกคุณมาตรวจเราเออคุณมาฉีดยาให้หน่อยนะผมขอไว้แล้วเขาบอกเขาฉีดไม่ได้หรอก
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ เพราะ
เพราะว่าเขาเสี่ยงคุณเพราะว่า เขาก็ฟังเรื่องนี้จากรัฐมนตรีสัมภาษณ์แต่ไอ้ที่จะเป็นเรื่องราวมาถึงโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยไม่มีหมายความว่านึกออกไหมเขาไปฉีดเกิดคนฉีดตายอ่ะเขาต้องรับผิดชอบ
อืม อืม อ๋ออ๋ออ๋อไม่มีการรับรอง เพราะฉะนั้นโรงพยาบาลก็ยังไม่กล้า
เออมันมันจะต้อง มันจะต้องไปถึงไอ้ไอ้คนฉีดด้วย
ค่ะ
นะเมื่อเช้าผมก็ฟังสัมภาษณ์หมอ นะโรงพยาบาลผอโรงพยาบาลจุไอโรงพยาบาลจุฬาภรณ์นั่นไงเนี่ย
ค่ะค่ะ
เขาบอกปัญหาใหญ่ไม่อยู่ที่วัคซีนนะ
อ่า
ปัญหาใหญ่ที่คุณจะฉีดยังไงสลิงพอไหมคนฉีด คุณพอไหม
อ๋อบุคลากรที่จะมาฉีดให้กับเรา
เออฉีดที่ไหน
อืม
จริงๆเนี่ยคุณอนุทินเนี่ยผมผมว่าไอเดียแกดีนะ
ค่ะ
คือให้ไปฉีดตามสถานประกอบการเลยเขามีสถานที่เรียบร้อยเขาออกตังค์เขามีเงินนะแต่คุณต้องมีอะไรมารองรับโรงพยาบาลเอกชนหรือแพทย์หรือพยาบาลที่เขามาฉีดนอกสถานที่ว่าถ้าฉีดแล้วเกิดเป็นอะไรเขาไม่ต้องติดคุกติดตารางหรือต้องรับผิดชอบนะ
อืม ค่ะค่ะ อืม อืม
อ่าอะไรอย่างเงี้ยมันต้องไม่รู้ผมไม่รู้ก็ต้องไปทำอะไรสักอย่างที่รองรับว่า
ค่ะค่ะ
นะ
ค่ะค่ะ
อ่าพวกคือคือทำเองคุณทำไม่ทันหรอก
เออ เพราะว่าภาคเอกชนก็เห็นบอกว่าก็มีความพร้อมจะให้จ่ายเงินเองเราก็พร้อม เอ๊ะ อันนี้ก็จะไป ไปเข้าเกณฑ์ของประกันสังคมหรือเปล่าคะ ที่ตอนนี้กระทรวงแรงงานก็เร่งไปฉีดให้ตาม
อันนี้คนละเรื่องกันประกันสังคมเนี่ยนะเขาก็มาตราสามสามเนี่ยสิบเอ็ดล้านคนเนี่ยเขาก็บอกให้คุณไปฉีด
บริษัท ค่ะ ค่ะ
แต่ผมบอกคุณฉีดคนสิบเอ็ดล้านคนเนี่ยคุณจะเอาที่ไหนฉีด อย่างกทม
อืม
เนี่ยก็เข้าใจว่าเดี๋ยวนี้เขามีสองสามแห่งเนี่ยนะวันหนึ่งคุณได้กี่คน
ค่ะ อืม
ใช่ไหมแล้วคนให้คนก็ออกจากงานไอ้ทำงานแล้วไปฉีดเนี่ยตามโรงงานเนี่ยต่างๆพวกนี้ นะทำไมไม่ไม่ไม่มาฉีดที่ตามโรงงานเขาบางโรงหนึ่งห้าร้อยคนบางโรงเนี่ยสองพันสามพันคน
ค่ะ
เขามีสถานที่ให้คุณเรียบร้อยเลย
อืม อืม
นะ
ค่ะค่ะ
แล้วทำไมต้องไปยืนเข้าคิวเข้าแถวกันอย่างนี้อันนี้ผมไม่เข้าใจจริงๆเลยนะ
<chuckles> การบริหารจัดการเนาะ เอ่อ รอไป รอก่อน รอก่อนสำหรับวัคซีน ไม่รู้ว่าจะกระจายได้ ได้
คือทุกท่านต้องเข้าใจนะ
เราใจร้อนเกินไปหรือเปล่าอะคะคุณธนิต
คนไม่ค่อยนึกถึงคนไม่ค่อยคนชอบไปคิดถึงคลัสเตอร์นะ
ค่ะ
อ่าจังหวัดคลัสเตอร์ท่องเที่ยว
หรือกลุ่มธุรกิจนะอืม
กลุ่ม แต่คุณลืมไปว่าไอ้แรงงานที่อยู่ในโรงงานอยู่ในออฟฟิศเนี่ยมันแออัดกันนะ
ค่ะ อืม
คุณทำงานโรงงานทอผ้าปลากระป๋องโรงงานอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยที่เพชรบุรีเนี่ยมันอยู่ในห้องห้อง
ค่ะ
ห้องติดแอร์แล้วก็อยู่ในสายพาน
ค่ะ
ห่างกันไม่ถึงศอกนะ
อืม อืม
นะ
เขาก็เป็นกลุ่มเสี่ยงเหมือนกันเนาะ
ไม่เลยมัน โอ้อันนี้ไม่ไม่ล้อเล่นนะผมผมผมอยู่ในอุตสาหกรรมด้วยผมเห็นภาพเลยฮะ
เขาก็เป็นกลุ่มเสี่ยง ค่ะ ค่ะ แล้วเรื่องของพรก.กู้เงิน เจ็ดแสนล้านบาทล่ะคะ นี้จะช่วยประคับประคองเศรษฐกิจได้ในระยะสั้นๆนี้ไหมคะ
ส่วนตัวเนี่ยผมเห็นด้วยนะใครไม่เห็นด้วยไม่รู้แต่ผมเห็นด้วยว่ายามเนี่ย เครื่องยนต์มันดับแล้วเหลือแต่ส่งออก
ค่ะ
นะ รัฐบาลต้องต้องใช้จ่ายทั่วโลกก็ทำทฤษฎีเศรษฐศาสตร์ผมจบมาทางนี้เนี่ย
ค่ะ
นะเขาก็พูดกันมาตั้งร้อยกว่าปีแล้วเวลาเครื่องยนต์เศรษฐกิจเอกชนดับรัฐบาลต้องเข้ามาช่วย นะ
อืม
เออคุณเคนในจอห์นโมนาร์ดเคนนี่เขาพูดมาตั้งตั้งตั้งกี่ปีแล้วเกือบร้อยปีแล้วมั้งใช่ไหมเพราะฉะนั้นเจ็ดแสนล้านใช้ไปเหอะ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ใช่ไหมไอ้หนี้สาธารณะมันก็ต้องสูงอยู่แล้ว
อืม
ใช่ไหมก็เราก็ต้องยอมรับไว้ว่ามันสูงทุกประเทศเหมือนกันหมดเพียงแต่ว่าถ้าจะติงเนี่ยหนึ่งก็คือว่า
ค่ะ
คุณใช้เงินเยียวยากับ กระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยนะ เออตั้งเก้าสิบเก้าสิบเก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ไปไปงบไอ้วัคซีนเนี่ยทำไมมันน้อยจังสามหมื่นล้าน
อืม อืม งบสาธารณสุขน้อย
จริงๆ เห็นไหมงบงบวัคซีนสาธารณสุขเนี่ยทำไมสามหมื่นล้าน
ค่ะ
จริงๆไอ้วัคซีนนี่คือแก้ปัญหาเศรษฐกิจ
อืม
นะ อันนี้อันหนึ่งทำไมเราเราเรามีตังค์นะประเทศไทยเนี่ยมีตังค์นะไม่ใช่ไม่มีตังค์ใครบอกไม่มีตังค์
แต่อยู่ที่การบริหารจัดการใช่ไหมคะ การจัดลำดับความสำคัญ
คือมีตังค์ของเราเนี่ยรัฐบาลเราเครดิตดีเงินทุนสำรองระหว่างประเทศของเราเนี่ยสูงนะติดอันดับโลก
ค่ะ
อันดับสิบสองของโลก ดังนั้นเนี่ยเราเขาเชื่อมั่นนั้นรัฐบาลออกพันธบัตรได้ อย่างเงี้ยออกพรกต่างๆเนี่ย
อืม
ธนาคารแห่งประเทศไทยเขาก็ซ้อนซื้อเขาก็ไปพิมพ์ตังค์ออกมาเงินเงินก็ไม่ได้เฟ้อเห็นไหมบาทเราก็ยังก็ยังแข็งนะวันนี้อาจจะอ่อนไปนิดๆก็ยังสามสิบเอ็ด
อืม ค่ะ
กว่านิดๆก็ถือว่ากำลังเหมาะ
ค่ะ
ผมก็บอกว่าเงินมี
ค่ะ
นะแต่ทำไมเราไม่ไอ้เรื่องวัคซีนเนี่ยทำไมเรามันช้า
อืมค่ะ
นะ แล้วก็พอออกงบมาเนี่ยทำไมคุณเอามาสามหมื่นเองจริงๆผมว่าน่าจะเยอะๆหน่อยนะเตรียมเข็มสามเลย
รอดูค่ะ อืม ค่ะค่ะ
นะครับ
รอไว้สำหรับ
แล้วก็ นิดหนึ่ง
ค่ะ
คือแล้วก็เงินมันน้อยเวลาคุณเยียวยาเนี่ย ผมคิดว่าคุณต้อง ต้องอย่าไปสเปะสปะเหวี่ยงแหนะเข้าถึงกลุ่มคนเปราะบาง เยียวยาคนที่เปราะบางอย่างพวกที่เขามีเขาไม่ได้เดือดร้อนราชการเนี่ยโทษทีนะคือเงินเดือนไม่ได้ลดแถมเอ่อ
ค่ะ
work from home อีกใช่ไหม
อืม
รัฐวิสาหกิจ ใช่ไหมบริษัทใหญ่ๆ
ค่ะ
นะครับ พวกนี้เนี่ยเขาไม่ได้รับกระทบรวมถึงนายจ้างประมาณสักเจ็ดแสนกว่าคนนะที่จดทะเบียนเนี่ยนายจ้างประมาณเจ็ดแสนแปดหมื่นคนเนี่ย คุณไม่ต้องไปหว่านลงพวกนี้อย่างผมให้คุณไปให้ทำไม เรื่องไหมประมาณสามล้านกว่าคนเนี่ย
อืมอืม ค่ะ
คือให้พวกนี้คุณจะถ้าจะกระตุ้นเนี่ยคุณให้คูปองก็ไปไอ้ voucher
อืม ๆ
อี voucher ซื้อของแล้วลดไปไปได้ส่วนลดได้อะไรก็ว่ากันไปเนี่ยนะ แต่ว่าเงินเนี่ยเวลาช่วยเนี่ยจะช่วยกลุ่มที่เขาเปราะบางจริงๆนะครับ
ค่ะ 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 ได้ค่ะ ในช่วงนี้ขอบพระคุณนะคะ คุณธนิตคะ
ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ คุณธนิตโสรัตน์นะคะ รองประธานสภาองค์การนายจ้างผู้ประกอบการค้าและอุตสาหกรรมไทยก็พูดถึงตัวเลข มันจะหนักหนากว่านี้นะ ถ้าเขามีการเก็บของไตรมาสที่สอง เริ่มจากเมษายนเป็นต้นไป ตัวเลขคนว่างงานและถูกเลิกจ้างจะมากกว่าที่เห็นนี้แน่นอนนะคะ